สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า วันนี้จะพากูคนนะคะ ไปพอวิธีการอ่าเอาก้อนเห็ดเนาะที่นึ่งสุกแล้วนะเจ้านึ่งสุกแล้วนะคะ เอาออกจากถังเนาะเพื่อเอาไปพักนะ เอาไปพักให้มันเย็นแล้วก็อ่ารอหยอดเจือนะคะรอหยอดเจืออันนี้ก็อ่าเอาก้อนเห็ดติดเรียงตั้งหน้าออกนะคะ เข็นไปไว้เรียบร้อยละ อันนี้ก็จะเอาล้างนะคะ ล้างไปใส่เนาะล้างไปใส่หน้าถังนึ่งนะคะ พอใส่เสร็จปุ๊บเนาะพอใส่เสร็จปุ๊บ อันนี้เขาก็จะมาดู ไฟนะคะ ดูไฟเอาฟืนใส่ไฟไปก่อนเนาะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ หลังจาก อพอเอาฟืนใส่ไฟเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะมาดึงออกละดึงก้อนเจือเห็ดออกจากถังนะคะ พอดึงออกจากถังปุ๊บเขาก็จะขนออกขนออกอีกเลยนะเจ้า ขนออกเพื่อเอาไปเลี้ยงเพื่อพักไว้นะให้ก้อนมันเย็นนะพักไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง พอก้อนเย็นเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ทำการหยอดเจือเห็ดต่อไปเนาะอันนี้ไอ้ปังกะอ่าขนออกมาละ แล้วก็อัน เฮาก็ช่วยกันยกเนาะอันนี้เฮาก็แยกกันในครอบครัวเนาะมีป่อมีแม่นะอันนี้อ่าอีป่อก็จะมาช่วยขนเนาะบ้านเฮานี่บ่ได้จ้างนะเจ้าบ่ได้จ้างเป็นอ่าธุรกิจในครัวเรือนเนาะธุรกิจในครัวเรือนช่วยกันเนี่ยเจ้าช่วยกันขนลงขนขึ้นขนลงขนขึ้นนะเจ้าเนี่ยเฮ็ดนี่ถามว่าอ่าง่ายก็ก็บ่ง่ายและบ่ยากนะเจ้าอันนี้พอขนลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวปอก็จะเข็นไปไหว้นะเจ้าพอเข็นไปไหว้เสร็จปุ๊บเฮาก็จะทำการยกขึ้นต่อนะ ยกขึ้นแล้วก็อันอย่างก็เรียงเรียงเรียงให้เต็มถังเนาะอันนี้ก็กำลังเรียงช่วยกันยกขึ้นละช่วยกันยกขึ้นเรียงนะเจ้าเรียงตามที่หันนี่เนาะถังหนึ่งมันก็จะนึ่งได้รอบละ หนึ่งพันสองร้อย ก้อนเนาะอ่าของเขาจะอัดก้อนเกลือละ หกพัน นะคะฉะนั้นแล้วเขาจะนึ่งประมาณห้าถังเนาะต่อหนึ่งรอบเนาะห้าถังต่อหนึ่งรอบนะอันนี้ก็อ่าเอาเลี้ยงเอาขึ้นเลี้ยงละยู่เข้าไปในถังละอ่า พอยู่เข้าไปในถังก็มา ตรวจสอบสภาพถังก่อนว่าน้ำหยดน้ำย่อยอย่างก็แล้วก็เอาผ้ามาใส่เนาะ แล้วก็เอาก้อนที่เหลือเรียงตรงข้างหน้านะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเขาก็เอามาเรียงให้เต็มหลังจากนั้นก็ปิดถังนะเจ้าหลังจากนั้นปิดถังแล้วก็ทำการนึ่งต่อเจ้า